ความสุขเป็นของผู้จิดดาเนินชีวิตยางบ่มีความผิดคือผู้จิดดาเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิดมนาประจําวันภูมิใจนําเสนอไลยการมนาประจําวันเรื่องแล้วที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสบายดีท่านผู้ฟังขอต้อนรับทานข้าสู่ช่วงเวลาไลฟการมนาประจําวันหัวข้อในวันนี้คือสร้างให้หัก และพระวันณะของพระเจ้าที่จะศึกษาหวมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในประธรรม1โยฮันบท3ขอ้อ16ถึง24 1ี่งโยฮันบท3ขอ้อ16ถึงส4วสก็ได้ปรากฏเรื่องรลววและเนื้อหาธรหมดดังต่อไปนี้ว่า พวกเขาจึงหู้จักความหักโดยทีพระคิดได้สละชีวิตของพระองค์เพื่อพวกเขาและพวกเขาก็ควรสละชีวิตของเขาเพื่อพี่น้องเหมือนกันแต่ถ้าผู้ใดมีทรัพย์สมบัติในโลกนี้และเห็นพี่น้องของตนขัดสนแล้วยังบ่ย้อมมิใจเมตตาช่วยเหลือผู้นั้นความหักต่อพระเจ้าจะดำรงอยู่ในตนได้อย่างไดลูกน้อยทั้งหลายเอ๋ย อย่าให้พวกเขาหักด้วยความเว้าและด้วยปากเท่านั้นแต่จงแสดงความหักอันแท้จริงด้วยการกระทําด้วยเหตุนี้แหละพวกเขาจริงหัวพวกเขาอยู่ฝ่ายความจริงคือพวกเขามีความมั่นใจตอนหนาพระเจ้าท่าใจของพวกเขากล่าวโทษใส่พวกเขาเองพวกเขาก็หัวพระเจ้าใหญ่กว่าใจ ของพวกเขาและพระองค์ก็ทรงหูทุกๆสิ่งเหตุฉะนั้นทานที่หักทั้งหลายของเขาเอ่ยถาใจของพวกเขาบอกล่าโทษใส่พวกเขาแล้วพวกเขาก็มีใจกล้ามาอยู่ซ่องหนาพระเจ้าและเมื่อพวกเขาขอสิ่งใดจากพระองค์พวกเขาก็จะได้หับสิ่งนั้น พราะพวกเขาเสือฟังของคำสั่งของพระองค์และปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทยัยกฎบัญญัติของพระเจ้าคือให้พวกเขาเสือนในพระนามพระเยซูคริสเจ้าพระบุตรของพระเจ้าและให้พวกเขาหักซึ่งกันและกันเหมือนดังที่พระองค์ทรงสั่งพวกเขาทุกคนผููที่ถือหักษาบรรดาขอบัญญัติของพระเจ้า ก็ตั้งอยู่ในพระองค์และพระองค์ก็ทรงสถิตยอยู่ในพวกเขาและด้วยพระวิญญาณที่พระองค์ได้ทรงประทานให้พวกเขานั่นพวกเขาจึงหัวพระองค์ทรงสถิตยอยู่ในพวกเขา และทั้งมดน,นั่นก็คือเรื่องราวและเนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งปรากฏในพระธรรมหนึ่งโยฮันบทสามข้อสิบถึงสาวศีศึกษาห่วงกันกับรายการมานะประจาวันสำหรับในวันนี้ในหัวขอ้อสั่งให้หักเนื่องจากลูกที่เติบใหญ่ได้ปล่อยปะนาทีของตนในการเบ่งแย้งพ่อแม่พ่อแม่สูงอายุในประเทศสิงคโปร จึงจำเป็นต้องสอบหาความช่วยเหลือด้านการเงินจากองค์กรการกุศลและหน่วยงานของรัฐบาลเจ้าหน้าที่ของรัฐคนหนึ่งเว่าถึงสภาพที่เพิ่มทวีขึ้นเรื่อยๆนี่ว่าเฮาโบสามารถออกกฎหมายให้คนหักกันได้แต่ในพระคัมภีร์ความหากมักแมนคำสั่งโมเสก่าแก่ชนชาต์อิสราเอลว่า ถ้าพวกเจ้าหักพระองค์เสื้อฟังพระองค์และถือหักษากฎบัญญัติทั้งหมดของพระองค์แล้วพวกเจ้าก็จะเจริญหุ่งเหืองจนกลายเป็นสนุนทรหญ่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของพวกเจ้าจะอวยพรพวกเจ้าในดินแดนที่พวกเจ้ากําลังจะเข้าไปยึดครองพระบัญญัติสองบทสามสข้อสิบหและพระเยซูกาวา พระมหาบันซาคือจงหักองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เป็นพระเจ้าของพวกเจ้าด้วยสุดใจด้วยสุดจิตด้วยสุดความคิดและด้วยสุดกำลังของเจ้ามารโกบทสิบสองข้อสามสิบพระเจ้ามาสั่งห้เฮาหักได้อย่างไรพระองค์แสดงความหักยิ่งใหญ่ที่ไม่แข็งแขนจึงทรงมีสิทธิ์สั่งเฮาได โยฮันบอกว่าดังนี้แหละพวกเขาจิงหูจักความหักโดยทีพระคิดได้สละชีวิตของพระองค์เพื่อพวกเขากดปัญญัติของพระเจ้าคือให้พวกเขาเสื่อในพระนามของพระเยซูคริสเจ้าพระบุตรของพระเจ้าและให้พวกเขาหักซึ่งกันและกันหนึ่งโยฮันบทสามข้อสิบหกและข้อสาวสาม เขาจะเสือฟังคำสั่งเรื่องความหักของพระเจ้าได้แนวใดให้เกียรติบิดามารดาโดยเบิงแยงเรื่องดูพวกเขาสวยเหลือเพื่อนที่เจ็บป่วยใส่คำบ้าสุภาพและมีเมตตากับคนที่บอนาหัก มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปขอคิดสุบวันนี้เด็กกาไว้วา่าหากเขาหักซึ่งกันและกันเขากำลังแสดงออกวา่าเขาหักพระเจ้า